สวัสดีค่ะ วันนี้กินง่ายอยู่ง่ายมีเมนูไข่มาฝากนะคะ นั่นก็คือเมนูไข่ระเบิดนั่นเองค่ะ เราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ค่ะเรามาเริ่มจากการดาวไข่ก่อนเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราดาวไข่จนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะตักขึ้นไปพักไว้ก่อนนะคะ ก็จะเริ่มทำเครื่องไข่ระเบิดกันเลยนะคะ แล้วก็จะเอาหอมลงไปผัดก่อนนะคะ แล้วก็นำหมูสับลงไปเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะปรุงรสกันเลยนะคะ เครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลนะคะ แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ ค่ะแล้วเราก็จะผัดให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็จะมีพริกไทยด้วยนะคะ แล้วก็ใส่แครอทแล้วก็มะเขือเทศลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่หอมซอยลงไปนะคะ แล้วก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อผัดเสร็จแล้วนะคะ เราก็นำไข่ไปราดบนไข่ดาวได้เลยค่ะ ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูไข่ระเบิดค่ะ